วันที่ 1 วันที่ 15 ของเดือน เราจะมีการใส่ โปรตีนอะมิโน RD 2551 ในระบบน้ำ 1 ขวด ต่อ 10 ไร่ ใช้ได้ผล เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง ประหยัดต้นทุน ไม่เปลือง แทบไม่ได้ใส่ปุ๋ยยา กำจัดโรค กำจัดแมลงที่เป็นเคมีเลยนะครับ วิธีนี้ เป็นวิธีการแนะนำ ให้ท่านผู้ชม ได้นำไปใช้ หลังจากนั้น เราก็ปล่อยน้ำ ให้แก่ต้นทุเรียน ต้นพืชอื่นๆอย่างเช่นฝรั่งกล้วยต่างๆ ก็ได้รับน้ำจากการผสม โปรตีนอะมิโน RD 2551 ในสัดส่วน 1 ขวด ต่อน้ำ 10,000 ลิตรหรือ 1 ขวดต่อ 10 ไร่ นั่นเอง นะครับ ทุกวันที่ 1 และวันที่ 15 เราจะมีการใส่สะดวกใช้ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น 6 ขวดแถม 4 ขวด โปรตีนอะมิโน RD 2551 เป็นโปรโมชั่นที่ ใช้ได้ขายดี ส่งเสริมเกษตรกร ผลการใช้ในทุเรียน ได้ผลดีมาก ทุเรียนใหญ่ก็ดก ไม่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าทุเรียนเล็กก็โตเร็ว ทนสภาพแวดล้อม ที่ ร้อนหนาวหรือเขาเรียกว่าอากาศแปรปรวน ได้ดี และ ช่วยให้ สารต่างๆในดินละลายออกมาใช้ประโยชน์ได้ อย่าง ครบถ้วน โปรตีนอะมิโน RD 251 ติดต่อได้ โปร 6 แถม 4 0808959244 0808959244 ท่านที่มี LINE แอดไลน์เข้ามา ID Line RD 2551 R เล็ก D เล็ก 2551 RD 2551 หรือ Line @RD 2551 นะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ ทุเรียน ที่ ใช้ระบบ การให้น้ำ โดย ใส่ในระบบน้ำที่บน แท้ง สูงนะครับแล้วปล่อยลงมา ให้ กับทุเรียน ตัวเดียวเท่านั้น ทดลองมาแล้ว นะครับเป็นวิธีการที่ดีแต่ท่านผู้ชมจะใส่ หรือว่าหยอดโคนก็ได้1 ต่อ 5หยอดที่โคนเลย ก็จะช่วยให้ ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นหรือท่านผู้ชมจะฉีดพ่น ทุก7วัน15 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่น นะครับ จะช่วยให้ทุเรียนของท่าน ประสบความสำเร็จ ไม่มีโรคแมลงมารบกวน ไม่เปลือง ต้นทุน ทำงานสะดวกสบาย ไม่มีโรคระบาดเข้ามา